ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาราร้องไห้นะครับ รายการที่มีเป้าหมายนะครับ เผยแผ่ความรู้สู่ประชาชนนะครับผม และแน่นอนในวันนี้นะครับผมเราอยู่กับพี่เอกเช่นเคยเอกจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้กับพอตเตอร์ฟังบ้างครับผม
วันนี้ก็สาววายจะเตรียมจิกหมอนได้อีกรอบหนึ่งเพราะคราวนี้เป็นเรื่องวายๆในตระกูลพระจันทร์
ครับผม อ่าโอเค
ก็
เริ่มเลยเริ่มเลยครับผม
ตั้งแต่ตอนลอยกระทงที่คุยกับคุณแม่จำได้ใช่ไหมว่าพระจันทร์เนี่ยไปสร้างวีรกรรมคือไปแย่งชายาพระพฤหัสมา
ครับผมจำได้ฮะจำได้
แล้วก็มีลูกติดท้องไปด้วย
อ่าครับผม
คิดว่าเด็กคนนั้นหายไปไหนอะ
พระพฤหัสรับเลี้ยงหรือว่ายังไงฮะ
พระพฤหัสไม่ได้รับเรื่องพระพฤหัสเนี่ย ก็ไม่ได้ฆ่าโดยพระพฤหัสเนี่ยก็คือว่าย้ายเด็กไปไว้ในท้องช้าง แล้วก็คลอดออกมาจากท้องช้าง
อ๋อย้ายไปห้องช้าง
เป็นพระพุทธเป็นลูกของพระจันทร์แล้วก็เป็นลูกเลี้ยงพระพฤหัส
เป็นพระพุทธ อ๋อเป็นลูกเลี้ยงด้วย
ก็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 เป็นพ่อเลี้ยงใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าชายาพระพฤหัสเป็นแม่เขาไง
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
ก็เป็นพ่อพ่อเลี้ยง
โอเคแล้วทีนี้เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า พระพุทธต้องไปทำอะไรอีกแล้วใช่ไหม <laughs> มีไหม
ก็ลูกรับกรรมแทนพ่อทำนองนั้นน่ะ
ครับผม
ก็คือว่า ตอนนั้นคุณแม่ก็พูดถึงพระอิศวรหรือพระศิวะแล้ว
ครับผม
มีพระศิวะก็ต้องมีพระอุมาภรรยาท่าน
อ่า พระแม่อุมา
สององค์เนี่ยท่านจะมีอุทยานส่วนตัวอยู่แห่งหนึ่งที่ท่านจะไปแบบไป make love ไปโรแมนติกกันอะไรในนั้นน่ะนะ
เป็น feel ฮันนีมูนออกเดทอ่าโอเคครับ
อืมใช่ แล้วทีนี้บังเอิญวันหนึ่งเนี่ยท่านกำลังมีธุระส่วนตัวกันอยู่ในอุทยานนั่นน่ะมันมีฤาษีคณะหนึ่งเข้าไป ท่านก็
หลงเข้าไปหรือว่ายังไงฮะ
หลงเข้าไปอ่ะ
อ่า
พระศิวะก็เลยสาปไว้ว่าจากนี้ไปนะไอ้ผู้ชายคนไหนมันหลงเข้ามาในนี้นะให้เป็นผู้หญิงไปให้หมดเลย
ถ้ามีผู้ชายย่างกายเข้าไปคือ สาปไว้เลยว่าต้องกลายเป็นผู้หญิงหมดเลย
อืมเหมือนรันมาตกน้ำอ่ะกลายเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
เคยดูไหมรันมา
ไม่เคย
ไม่เป็นไร
<laughs> ต้องมี อี พี หน้าละเรื่องนี้ต่อ
นั่นมาการ์ตูนญี่ปุ่นนะ
<laughs> โอเคครับผมอ่ะแล้วทีนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นต่อครับเป็นยังไง
ก็ต่อมาพระศิวะกับพระอุมาก็ไปอยู่ในนั้นเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วมันก็มีเจ้าชายองค์หนึ่งคือเจ้าชายอิลราช
เจ้าชายอิลาราช
อิลราชออ่างสระอิลอลิงแล้วก็รอเรือสระอาชอช้างอิลราช
อิลาราชโอเคครับ
อืมเจ้าชายอิลราชเนี่ยก็พาทหารเสนาเข้าไปพานเนี่ยหลงเข้ามาในอุทยานนั้น แล้วก็โดนคำสาปกลายเป็นผู้หญิงกันไปหมดทั้งคณะเลย
เหมือน เหมือนฤาษีเป๊ะโดนอีก
อืม ฤาษีไม่ได้โดนฤาษีนี่คือพอขอโทษเสร็จขอโทษขอโทษเสร็จออกไปพระศิวะถึงค่อยสาป
อ๋อคือว่า
อันนี้เป็นรายแรกที่โดน
รายแรกคือหยวนหยวนครั้งต่อไปใครเข้ามา
ใช่โดน
โดน อ๋อ
อิลราชนี่โดนฤาษีไม่โดน
โอเคเจ้าชายโดนโอเคครับแล้วเป็นยังไงต่อฮะ
โดน โดนทั้งคณะเป็นผู้หญิงก็ตกอกตกใจกันหมดเฮ้ยกูเป็นผู้ชายทำไมกูเป็นแบบนี้ไปได้วะอะไรเงี้ยก็เห็นพระศิวะพระพระอุมาอยู่ก็เอาสายกูโดนคำสาปก็เลยไปขอขมา
ครับผม
แทนที่พระศิวะจะหายโกรธกริ้วกว่าเดิมมึงเป็นอย่างนี้ไปตลอดถึงมึงไปเลยก็ตกอกตกใจก็วิ่งมังงุมมาละงาหลากันออกมาหมดทั้งคณะนั่นน่ะ
อ้าว อ๋อคือจากที่จะโดนสาปอาจจะไม่ได้เป็นทั้งชีวิตพอไปขอขมาโกรธกว่าเดิมก็เลยสาปไปทั้งชีวิตไปเลย จากผู้ชายแท้ๆกลายเป็นผู้หญิงเลย
เออเป็นเป็นเป็นสาวจ้าไปเลยอ่ะอืม
แล้วทีนี้เป็นยังไงต่อครับ
เป็นอาณาเขตมาแล้วหนีมาไกลแล้วหนีมาไกลแล้วมาถึงทะเลสาบที่พระพุทธจำศีลข้างใต้ก็เหนื่อยมาก็ร้อนเนี่ยวิ่งเหงื่อแตกซากเลยก็
อ๋อเบิกอาณาเขตมาแล้ว ครับ
เป็นผู้หญิงแล้วใส่เสื้อผ้าผู้ชายด้วยไงถอดแม่งออกหมด
ลืมตัว
ลงจะลงว่ายน้ำเล่นน้ำไงแล้วปกติผู้ชายสมัยนั้นมันเวลามันลงน้ำมันก็แก้ผ้าทั้งตัวอยู่แล้วใช่ไหมมันก็แก้ผ้าทั้งตัวลงไปตุ้มตำตุ้มตำกันพระพุทธก็
ลงเลยครับผม ใช่ครับใช่ใช่
อะไรวะเสียงอะไรตุ้มตำข้างบนว่าปกติไม่เคยมีเสียงลืมตาขึ้นไปเธอคิดดูฤาษีเนี่ยจำพรตอยู่ในทะเลมานานนะกี่กี่ร้อยปีไม่รู้เนี่ยไม่เคยเจอผู้หญิงเลย
อยู่ข้างล่างเลย ครับ
เงยหน้าขึ้นไปเห็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยเปลือยกายว่ายน้ำตุ้มตำตุ้มตำกันจะเกิดอะไรขึ้น
ใจแตก
ตะบะแตก
<laughs> น้ำผาแตกโอเค
ตะบะแตก ท่านก็เลยขึ้นมาเลยแล้วก็มาเอานางที่สวยสุดก็คือก็คืออิลาลาชนั้นกลายเป็นนางอีลาไปได้ลงมา
อ๋อคือ อ่าเจ้าชายอิลาราช
อืมกลายเป็นนางอีลา
กลายเป็นนางอิลาก็คือพระพุทธเห็นก็ปิ๊งเลย
ก็สวยสุดแต่เพราะปกติวันนั้นกษัตริย์มันสวยสุดหล่อสุดอยู่แล้วไง
สวยสุดในคนนั้น ครับผม
ก็ไปเอานางอีลาลงมาคนเดียวไอ้พวกทหารพวกทหารที่กลายเป็นผู้หญิงก็ตกใจนายกูหายก็วิ่งหนีทงทงทงขึ้นมาจากทะเลสาบเนี่ยเข้าไปในถิ่นของพวก
ครับผม
กิมบุรุษหรือกิงบุรุษ
คืออะไรกัน
เป็นกินนอนกินนารีตัวผู้อ่ะกินนอนที่มีแต่ในเผ่านี้มีแต่เพศชาย
เฮ้ยผมผมเข้าเข้าใจมาตลอดว่ากินรีมีแต่ผู้หญิงนะครับในป่าหิมพานต์
ไอ้พวก มีกินนอนกับกินนารีกินนอนนี่คือตัวผู้กินนารีตัวเมียแต่ไอ้เผ่าเนี่ยเผ่ากิงบุรุษเนี่ยมันมีแต่ผู้ชาย
อ๋อกินนอนคนตัวผู้ ครับ
มันต้องล่าผู้หญิงจากเผ่าอื่นปกติมันจะไปคอยต้นไม้กะลีผลไปเอานารีผลมาเป็นเมียทีนี้มันมีผู้หญิงวิ่งทงทงเข้ามาในเถกมันก็อ้าวเสร็จกูสิจับหมดเรียบร้อย
อ่ะแล้วทีนี้มาเป็นมาเป็นเรื่องของพระพุทธต่อเนี่ยครับคือมันวายยังไงอ่ะ
ก็พระพุทธก็แบบว่าแหมผู้หญิงคนแรกของข้า
ครับผม
อีลาก็บอกข้าไม่ใช่ข้าเป็นบุรุษพระพุทธบอกเนี่ยเหรอบุรุษ
อ่า
เซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์นะเพราะนี่รายการวัดนะเซ็นเซอร์นะ
โอเคครับโอเคโอเคครับ
จนนางท้องเลยแหละ
อ๋อคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่รูปร่างคือคัน
เป็นผู้หญิงไปเลย
คันมันดาอะไรคือแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ทัน
ถูกต้อง ถูกต้องเลยท้องเลย
ของอีก ทีนี้ยังไงต่อครับ
นะ ต่อมาพระพุทธก็แบบนั่งสมาธิดูเอ๊ะนี่มันมาจากไหนวะก็ เป็นผู้ชายจริงนี่หว่าแต่เราก็
ชอบไปแล้ว
เราก็เราก็
รู้สึกหรือไม่ฮะ
เราก็ love ไปแล้วอ่ะเราก็
อ๋อ
กำลังท้องอยู่ด้วยอ่ะ
คือรักไปแล้วทีเนี้ยมารู้ทีหลังว่าเป็นผู้ชายก็
อืม
ไม่เป็นไรก็ก็รักได้เอาไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พระพุทธนี่คือท่านรู้รู้ว่าที่ท่านมาเป็นแบบนี้เพราะว่ากรรมที่พ่อท่านทำ
ครับผม
แล้วท่านกำลังจะเดินตามรอยกรรมเดียวกับพ่อท่านท่านไม่ยอม
อ๋อคือเขาไม่อ๋อที่ท่านลงไปอ่าบำเขาเรียกนะบำเพ็ญเพียรหรือว่าอะไรนะข้างล่าง
ท่านเกิดจากกรรมที่พ่อท่านเนี่ยไปฉุด
ครับ
ชายาพระพฤหัสมาท่านเอ๊ะเรากำลังจะเพราะว่าผิดศีลข้อสามเนี่ยไม่ใช่มันไม่ใช่แค่การไปชิงลูกชิงเมียเขามานะ
ครับผม
มันแบบว่าไงดีอะเขาไม่ยอมเขาไม่สมยอมเขาไม่ใช่เนี่ยก็ไปเอาเขามามันก็ผิดเหมือนกัน
อ๋อ
พระพุทธก็เลยแบบ ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วแต่ใจก็รักนักหนาเนี่ยสุดท้ายตัดสินใจหักใจได้พระพุทธก็เลยไปหาอีลาบอกว่าก็เลยชื่อจริงแล้ว อีลาราช เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยถ้าเธอขึ้นเรือที่เราเสกให้ไปเนี่ย เราสองคนจะไม่พบกันอีกแล้วนะ แต่เมื่อไปถึงที่เมืองเธอกลับไปถึงบ้านเกิดเธอ เธอจะให้กำเนิดบุตรของเราเนี่ย นะ บุตรคนนั้นจะเป็นจันทรวงศ์จันทรวงศ์ก็นามสกุลพี่กับคุณแม่
อ๋อ
อืมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามีเพราะว่าตระกูลนี้มีพระจันทร์เป็นต้นไงพระจันทร์กับ
เป็นนามสกุล ครับผม
ชัยพระพฤหัสออกเป็นพระพุธแล้วก็ต่อมาที่อิลราช แล้วจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย เธอจะได้กลับเป็นผู้ชายครั้งหนึ่ง แล้ว ลูกของเธอที่เกิดจากเธอในฐานะบุรุษเนี่ย จะเป็นต้นอาทิตยวงศ์ แล้วก็เอานางเนี่ยใส่เรือไป
ครับ
เรือก็พามากลับมาคืนสู่เมือง แต่ในร่างผู้หญิงเนี่ยแล้วก็เลย คลอดลูกใหม่จริงๆก็เลยตั้งตั้งเด็กเนี่ยคนเนี้ยที่นางคลอดออกมาเนี่ยที่เป็นผู้ชายแต่กลายเป็นผู้หญิงแล้วคลอดออกมาเนี่ยเป็นต้นวงจันทรวงศ์หรือจันทรวงศ์เสร็จแล้วเนี่ย
อ่าครับ
เวลาต่อมาเนี่ยฤาษีนารอดเนี่ยพระฤาษีนารอดที่ในหนังอินเดียเราจะเห็นท่านชอบพูดนารายนารายอ่ะ
อ่าเคยเห็นครับ
ก็มาเห็นก็มารับรู้เรื่องของนางก็เลยสงสารก็เลย สอนบทสวดมนต์บูชาพระอุมาให้ ให้สวดมนต์เนี่ยบูชาพระอุมาจนพระอุมาพอใจ
อ๋อ ครับ
พอพระอุมาพอใจพระอุมาก็มาแบบว่าแต่ว่าก็เลยมาขอความเมตตาพระพระอิศวรให้
อ่าถ้าเป็นภรรยาขอก็ได้อยู่แล้ว
ให้แบบว่าไม่ให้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 แก้คำสาปให้พระอิศวรก็อ่ะงั้นแก้คำสาปให้ครึ่งหนึ่ง
ครับผม
เป็นผู้หญิงหนึ่งเดือนและอีกเดือนนึงเป็นผู้ชายสลับกันไป
โอ้โห พระอิราชก็คือ เดือนหนึ่งเป็นผู้หญิงเดือนหนึ่งเป็นผู้ชาย
ปุ้งไปปุ้งมาปุ้งไปปุ้งมา
ใช้ชีวิตยังไงครับเนี่ย
ก็เดือนหนึ่งที่เป็นผู้ชายก็ออกมาราชการตามปกติ พอกลายเป็นผู้หญิงปุ๊บก็ไปอยู่ในราชฐานชั้นในไม่ออกมาพบผู้คนให้ลูกลูกที่เป็นลูกพระพุทธเนี่ยออกมาราชการแทน แล้วนะแล้วเขาก็มีเมียแล้วเมียเขาก็ออกลูกอีกคนนึงก็เลยตั้งเป็นอาทิตยวงศ์
อ๋อ ครับ มีลูกอีกมีเมียอีก
ก็ก็ตามคำทำนายพระพระพุทธไงว่า
ครับผม
ลูกที่เกิดจากพระพุทธเนี่ยเป็นต้นต้นวงจันทร์แต่ลูกที่เกิดจากอิลราชเนี่ยเป็นต้นวงอาทิตย์ไง
อ๋อก็คือเป็นต้นตระกูลเป็นจุดเริ่มต้นของจันวงศ์ครับ
อาทิตยวงศ์และจันทรวงศ์
อ่าครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ พอท่านเริ่มจะแบบว่าเบื่อทางโลกแล้วก็เลยให้ลูกสองคนเนี่ยก็แบ่งเมืองให้ลูกสองคนไปแบบยุติธรรมคนละเมืองครองคนละเมืองเสร็จแล้วท่านก็ออกป่า ไปสวดมนต์บูชาทำทำปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมอ่ะ
ครับผม
ปฏิบัติธรรมเหมือนที่เคยในพระพุทธธรรมอ่ะสุดท้ายในพระนารายณ์พอใจ ก็เลยลงมาหา แล้วก็ ประทานพรให้จากนี้ไปไม่ต้องเป็นหญิงแล้วนะเป็นชายสมบูรณ์แล้วนะ
เป็นชายปกติเลยครับ
แล้วก็ happy ending
อ๋อคือจบเพียงเท่านี้
อืม
อ๋อนี่ก็คือเรื่องของอ่า เกี่ยวกับ
เรื่องสายวายในวงพระจันทร์
สายวายวงพระจันทร์เริ่มจากการแบบ อ่าพระจันทร์เนี่ยไปมีอันนี้ก่อนไปมีไป
ไปฉุด ชายาพระพฤหัสมา
ครับผมมาจนเกิดลูกเป็นพระพุทธ
อืม
พระพุทธก็ลงไปอ่าเหมือนแบบว่า
เกิดจากท้องแม่ช้างนะเพราะว่าพระพฤหัสย้ายไปอยู่ท้องแม่ช้างแล้วก็ท่านก็ไปจำศีลภาวนาอยู่อยู่ใต้ทะเล
ชดใช้ เอาจำศีลภาวนาเพื่อแบบว่าชดใช้กรรมที่พ่อที่พ่อตัวเองก่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืมแต่กรรมมันก็มาจนได้ท่านก็ต้องมาเจอ
กรรมมา
มามามีอะไรกับผู้ชายด้วยกันน่ะ
ครับผมอ๋อก็คือว่ามันเลยเป็นเรื่องวายๆขององค์เทพที่
ของวงเทพเลย
ที่ไม่รู้ว่าเจ้าชายอิราชเป็นผู้ชาย
อืม
แต่มีลูกด้วย
ก็ตอนพระเพราะอิศวรสาบไง
ครับผมดันมีลูกด้วยกันอีก
พอพุทธมารู้ทีหลังที่ตอนที่กำลังท้องว่าอ้าวนี่มันผู้ชายจริงเหรอเพราะว่าท่านก็มาเช็คดูไงมา
อ่า
นั่ง
นี่นะครับทุกคนก็แม้แต่วงศาวดารของเทพนะครับก็มีเรื่องวายๆนะผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
พี่ว่าตอนนี้แฟนคลับที่เป็นสาวคงจิกหมอนกันหมดแล้วล่ะหรือไม่จริง
ผมว่าต้องมีหนังละต้องมีหนังมีละครหรือว่า
เธอไปบอกเจ้านายเธอเผื่อจะมีการสร้างขึ้นมา
ได้เลยครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นเรื่อง
เดี๋ยวก่อนยังมีธรรมะเพราะหลวงพ่อบอกต้องให้ธรรมะด้วย
อ่าโอเค
พระพุทธเนี่ยถือเป็นรักที่หลวงพ่อเคยสอนเวลาคนจะรักเนี่ยให้รักให้ได้รักให้เป็นรักให้ดีรักให้ได้คือเรารู้จักรู้จักคำว่ารักแล้วแต่ที่เธอมีแฟนก็เนี่ยมันคือความรัก is is love นี่คือรักได้
ครับ
รักดีนี่คือรักให้ดีไม่ใช่แบบว่าเอาเมียมาเป็นทาสเอาเมียมาเป็นตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้ไม่ใช่
ครับผม
รักให้เป็นนี่คือที่พระพุทธพระพุทธรักไงรักให้เป็นแบบว่าบางทีต้องยอมเสียสละพระพุทธถามว่ารักอิลราชไหมรักแต่รู้ว่าอิลราชอยู่กับตัวเองไม่มีความสุข ก็เลยยอมปล่อยไปเนี่ยอันนี้คือรักให้เป็น
รักให้เป็นอ่า
ยอมเสียสละความสุขของเราเพื่อคนที่เรารักอันนี้คือรักให้เป็นนี่คือสุดยอดแห่งความรัก
ครับผม
หลวงพ่อสอนไว้พี่ก็สอนต่อให้เธอแล้วก็ให้คุณผู้ชมด้วย
ขอบคุณมากครับก็วันนี้ก็ได้ เป็นคติธรรมนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ในทุกเรื่องเล่าก็จะมีข้อคิดนะครับผมให้แบบนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมร้านสาระแหน่นะครับผมจัดจ้านย่านอารีนะครับอาหารไทยอีสานนะครับและก็ขอขอบคุณคุณอาวีนาอุปัทยานะครับและก็คุณอมรรัตน์สุรัตนวานิชนะครับผมวันนี้ผมกับพี่เอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ